สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่ก็ได้ ขยาย นะครับ ขยายที่อันนี้ไก่น้อยนะครับ เอาไว้เวลาตีเอาไก่มาตากไปข้างนอกเลยนะครับ มันจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากช่าง ป่าบงนะครับ <laughs> ช่างป่าบงนี่นะครับ ไก่น้อยนะครับ อัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับ นี่เจ้าแม่นาสามเนาะ นี่นะ ตอนนี้ไก่ลำปาง นะครับ ไก่ลำปาง มัน ยังมีความแข็งแรงครับในร่องเดี๋ยวเนาะนี่นะครับ นี่ก็ลำปาง นี่ไก่นี่นะครับไก่ลูกเพาะเนี่ยนะครับ น่าจะงาม สองตัวนี้มีความงามเลยนะครับ นี่ลุงนึก ลุงนึกนะครับ นี่เป็นศาลาช่าง ทำ อันนี้เพิ่มนะครับ คือแดดส่องมาหนักเกินนะครับ ไกลกันเลยนี่นะครับ ตอนนี้ก็ไกลลำปางนะครับเนี่ย ไกลวันนึกนะครับเดี๋ยวมันเด้อ ดูนะครับว่า ช่วงนี้ได้ทำอย่างไรนะครับผมได้ลงคลิปไปหลายวันเลยนะครับ อัปเดต มีสายปอถานะครับไก่ตัวนี้ กูมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ไอ้ตีเลี้ยงลูกไว้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเอามาให้กินก็มี นี่นะครับ ช่วงนี้ <laughs> จังหวัดเชียงรายงดเผา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบวัน ทั้งนั้นก็งดสิทธิ์เลยนะครับ ผมงดสิทธิ์เลย แล้วสังเกตไก่หนุ่มๆน้อยๆนี่เยอะเลยนะครับ เป็นร้อยตัวนะ นี่ นี่ก็ไก่รุ่นๆ อ๋อ รุ่นๆ ขึ้นมา หุ่นดีนะครับ ตอนนี้ไก่ ลอยดีขึ้นเยอะ เยอะเยอะเลย อีนะครับ นี่ไก่สาว เดี๋ยวไปดูนะครับ เจ้าม้าเล็ก สูงอยู่นะครับ หลังคาสูงอยู่ นี่นะครับ ปอพันธุ์ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นปอพันธุ์ลักนะครับ ม้าเล็ก ก็เพาะไปนะครับ มีปอพันธุ์ก็ ตอนนี้ก็ไกลละ หลายตัวก็เข้าไป หากินข้างในสวนนะนะครับ สวนก็โล่งขึ้น สวนโล่งขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น สวนลำไยด้วยนะครับ นี่จะเป็นพวกไก่นุ่มสักสองสามเดือนเนี่ยนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ยี่สิบกว่าตัว รวมๆด้วยกัน นะครับ ก็จะมี ถ้าทำแบบนี้ก็จะมีไก่รองรับกันเรื่อยๆนะครับ สวยงามอยู่นะครับ <laughs> นะ ผมก็พยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ มัน อาจจะได้ แบบ มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ ให้มันได้ระดับหนึ่งนะนะครับ ข้างบนก็มี มันไปหากินทั้งคนนะครับ จะกิน แบบธรรมชาติหน่อย กินเนี่ยเขาเรียกว่า กินต้น ต้นไผ่อะเนาะนะครับ กิน กินลูกต้นไผ่ หน่วยต้นไผ่ นี่ ช่างนะครับนี่ ช่างมือหนึ่งบ้านป่าบง อันนี้ได้ตัวเอง แต่งกิ่ง แต่งกิ่งลำไยก็ได้นะลุงเนาะ นั่น จ้างได้นะครับนี่ ลุงนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ กว้างขวางขึ้นนะลุงเนาะ กว้างขวางขึ้น นะครับ สามารถที่จะ ฮะ ดีหรอกจัดการเลยลุง นี่นะฮะ กว้างขวางขึ้นนะครับ เขาเรามีที่อยู่ที่กินขึ้น นะครับผมคลิปนี้นะขออนุญาต นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม